วงในที่ที่ไหมคือว่าของคนที่เขา บวช
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามเพจนี้นะคะ
วันนี้เรามาที่ร้านกัปตันซีฟู้ดนะคะ นี่กัปตันซีฟู้ดนะคะโหที่จอดรถกว้างขวางนะคะ
แต่กัปตัน
อันนี้เป็นเมนูอาหารนะคะ
อะไร
นี่เมนูแนะนำ
แต่ว่า
ปลานึ่งซีอิ๊ว
โดนผู้ไข่
นี่ค่ะ
ไหมก็มีนะครับพี่วันนี้หอยแครงหอยทับทิมหอยนางรมครับผม
นี่ค่ะ
ระวังตีนชักไปโดนล่ะ
ยำนะคะ
ว่าจะเป็นกุ้งก็ได้นะครับกุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งทอดซอสมะขามกุ้งอบเกลือกุ้งเผาต้มกะทิยอดมะพร้าวผัดเผ็ดผัดกะปิครับผม
เมนูผัดนะคะ
ไหนอ่ะ อันนั้นเหรอ
เมนูทอดนะคะ นี่เป็นแกง อาหารจานเดียวข้าวผัดนะคะ เครื่องดื่ม นี่เป็นหอยแครงนะคะ
รถก่อนเอา
อันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลานะคะ นี่เป็นปูม้านึ่งนะคะ
เส้นหมี่ผัด อะไรแล้วนะ มีผัดอะไรนะ
อันนี้เป็นฉู่ฉี่ปลากระพงนะคะ
มีเงาวัง
หม้อแตกนะคะ
เหมือนกันหรือเปล่าพี่นุ่น
โอเค สำหรับคนที่มานะคะอันนี้เป็นมังคุดคัดนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงมากนะคะ เราก็เลยอันนี้ไม้ละ25 บาทนะคะ แล้วเขาบอกว่าบางทีถ้าในกรณีที่มังคุดไม่มี มันจะราคาไปถึงไม้ละ50 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ นี่คือ25 บาทมีอยู่แค่2อันเนี่ยแบบนี้นะคะ
เป็นไงแข็งไหม
อ๋อมันกรอบๆนะคะรสชาติมันจะกรอบๆมันจะไม่เหมือนแบบ ไม่เหมือนมังคุดที่มันสุกอ่ะมันเหมือนมังคุดดิบๆแข็งๆมันอารมณ์เหมือนแบบ แข็งๆอร่อยอยู่นะคะ หวานนิดๆกรอบด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อารมณ์เหมือนฝรั่ง เหมือนกินฝรั่งแต่มันเป็นมังคุดนะคะ
อย่างนี้เรื่อยไป ขอให้ทุกท่านนะครับเที่ยวและสนุกนะครับ วันนี้มีความสุขกันทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณพี่เอกใจดีทุกท่านนะครับ
อันนี้เป็นถนนคนเดินนะคะที่นครนะคะ เขาเรียกลาด หน้าธาตุ ลาดหน้าธาตุนะคะ
ไม่เคยคิดว่าเป็น
นี่นะคะโรตีบังบ่าวนะคะ คนเยอะมากอันนี้เป็นสาขาอยู่ตรงหน้าพระธาตุนะคะซึ่งเมื่อกี้เราผ่านสาขาอื่นไปแล้วเอาง่ายๆคือไม่มีที่นั่งนะคะ สาขานี้ก็ใช่ว่าจะมีที่ง่ายๆนะ คนเยอะมาก เขามีโรตีแกงเนื้อด้วยนะคะ อันนี้บรรยากาศร้านในร้านนะคะคนเยอะมากไม่มีที่นั่งเลยนะคะ อันนี้เป็นนี่นะคะที่เขาทำมีปิ้งย่างนะคะ หลายอย่างนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโซนโรตีนะคะ อันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะคะซึ่งแบบ หนามากนะคะอันนี้เมนูผลไม้ปั่น เป็นเมนูแนะนำเกี่ยวกับแพะนะคะ นี้เมนูเครื่องดื่มร้อนนะคะ เครื่องดื่มเย็น เมนูอาหารนะคะ เมนูอาหารจานเดียว โรตีแป้งธรรมดานะคะ เยอะใช่ไหม
10 แผ่นน่ะ
นี่คือหมดแล้วนะคะ เมนูเยอะมาก เมนูทั้งหมดมี 11 แผ่นนะคะ เราได้นับมาแล้วมันมีทั้งอาหาร ผลไม้อาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ เป็นน้ำมะนาว น้ำผึ้งมะนาว นี่น้ำผึ้งยังอยู่ข้างล่างอะน้ำมะนาวอยู่ข้างบน อันนี้เป็นโรตีทิชชู่นะคะ นี่เป็นโรตีมะพร้าวอ่อนนะคะ อันนี้นะเป็นมัตตบะนะคะ เป็นโรตีกล้วย อันนี้เป็นน้ำแดงโซดา แล้วก็นี่เป็นชาชักหัวนมนะคะ ไม่รู้ว่าหัวนมคืออะไร ข้าวมันแกงแพะนะคะ
ได้อย่างไร ได้อยู่ก็พอไม่เพียงแค่สามคนละ โอ้มิงมันจะมีอื่นอีกนะเว้ย
อันนี้เป็น ข้าวมันแกง กุ้งนะคะ เป็นโรตีไข่ชีสนะคะ
เดี๋ยวพี่เอมึงกินอะไร
นี่เป็นหมูสะเต๊ะ
เออจิ้มให้ถ่ายจิ้มให้ถ่าย จิ้มให้ถ่าย
ชาโคมะพร้าวอ่อนนะคะ และอันนี้เป็น2+1นะคะ โรตีกุ้ง
เหมือนกันนะ แต่ว่า เขาแยกนมแยกน้ำตาลเลยเหรอร้านขนม
โรตีกระเบื้อง ข้าว
ผมบอกแล้วผมไม่ต้องสั่งผมกิน
คลุกกะปินะคะ อันนี้เป็นแหนมนะคะ
ตัวเองเจอทีเด็ดของ
วันนี้นะคะเรามาพักนี่ The Original Orange Hotel นะคะ พอเราเข้ามาก็จะเจอเนี่ยค่ะเหมือนส้มนะคะ แล้วก็ทางเข้าไปนะคะ
The Orange
เรามาพักเนี่ยนะคะ
Original
The Original Orange นะคะ ห้อง 2207 นะคะ นี่เป็นห้องน้ำ ก็เขา Orange นะคะ ก็จะมีความ ส้มนะคะ มีม่านปิด เพื่อเช็ดตัวนะคะ ด้านนอก วิวมุมตึกค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก่อนกลับนะคะเราพายายอีทมาที่ร้านโกปีนะคะ บรรยากาศร้านคนเยอะ ทุกร้านค่ะ ช่วงนี้นะคะ เนื่องจากว่า บุญบารมีไอ้ไข่เหลือขนาดนับนะคะ คนเยอะมากมาที่นครนะคะ นี่เป็นปลาท่องโก
เมื่อกี้ปาท่องโก๋ไม่ได้สั่งฮะ
ตาม
ไม่ใช่ร้านติ่มซำมาเลย ไม่ใช่ร้านติ่มซำหรอก
ยายนี่ยิ้มละได้ของเรา
ชาเย็นโกปีนะคะนี่ของจริง
ของที่ระลึกนั้นมันโชว์ก็ว่ามันขาย
นี่เป็นขนมจีบหมูและขนมจีบกุ้งนะคะ อย่างละหนึ่งอันที่เรามาลองดู เป็นซาลาเปาและมันโถนะคะ นี่เป็นโกปีโกปีฉ่ำอะไรไม่รู้นะคะ นี่คือข้าวมันแกงนะคะ ข้าวขาหมูและบะหมี่ขาหมูนะคะ นี่เป็นกระดูกหมูนุ่มนะคะ
อยู่จากล้วยรู้จักไหมอยู่จาก
เฮ้ยโอเค
ชาวภาคใต้มันจะมีความโดดเด่นแบบนี้เลย
เฮ้ยโอเค งามนะเนี่ย
ปลาท่องโกค่ะ
โอ้โห
เป็นบักกุเตนะคะ
ใช่ไหมสังขยาเขาดูแบบ
โอ้โห
สังขยาข้าว มาแล้ว
นี่เป็น
บะหมี่ขาหมู
มันโถนะคะ
ของพี่อ้นนะของพี่อ้นเป็นอะไรเป็นน้ำส้มกับโจ๊กนะพี่อ้นช่วงนี้รักษาสุขภาพนะครับไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ
นี่ขาหมูนะคะ จีบหมูจีบกุ้งค่ะ
ไม่ค่อยแข็งเนาะโอเค
นี่ฝั่งเป็นก๋วยจั๊บนะคะ
มีอะไร เออเรื่องของคุณมิ้นชิมหน่อยนะได้ชิมเลยชิมเลย
ร้านโกปีนครศรีธรรมราชนะคะ อิ่มไหมคะ
อิ่ม